สวัสดีครับจากร้าน SR Scooter นะครับ จะมารีวิว สินค้านะครับรุ่น 5,600 วัตต์ครับตัวนี้ เป็นระบบไฟ 60 โวลต์นะครับมอเตอร์กำลัง 5,600 วัตต์ครับ เป็นระบบการทำงาน 2 มอเตอร์นะครับตัวนี้ คันนี้จะเป็นรถที่แต่งแล้วนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรไปบ้างนะครับคันนี้ ระบบแฮนด์ครับ เปลี่ยนแฮนด์ใหม่ครับเป็นแฮนด์กว้างนะครับขนาด 72 มิลนะครับความยาวแล้วก็เปลี่ยน stem ใหม่นะครับตัวนี้ แฮนด์จะเป็นแฮนด์คาร์บอนนะครับน้ำหนักจะเบาครับ ก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์ครับ จุกปลายแฮนด์นะครับตัวนี้ครับ ระบบเบรกของรุ่นนี้จะเป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย นุ่มนวลครับตัวนี้ แล้วก็ใส่ที่จับโทรศัพท์นะครับตัวนี้ หมุนได้ครับหมุนได้360องศาเลยครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น2มอเตอร์นะครับมีการทำงาน สามารถเลือกการทำงานได้ครับ1มอเตอร์2มอเตอร์แล้วก็มีระบบ Eco นะครับตัวนี้ช่วยประหยัดพลังงานได้ครับ ครับตัวนี้เป็นกันสะบัดครับใส่กันสะบัดแล้วครับกันสะบัดของทางร้านจะอยู่ราคาที่ 3,500 นะครับ พร้อมขาเลยครับพร้อมติดตั้งครับราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทครับ ระบบไฟรุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ครับมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ใส่กันล้มเพิ่มนะครับ แล้วก็ไล่พวกน็อตนะครับให้มีสีสันแล้วก็เปลี่ยนจานดิสเบรกหน้านะครับ ขนาด160 มิลนะครับตัวนี้ ระบบ ช่วงล่างตัวนี้ก็ไม่แข็งนะครับไม่แข็งนุ่มนวลนะครับ ขับขี่ดีครับคอแน่นครับ ยางตัวนี้จะเป็นออฟโรดนะครับออฟโรดโดยตรงเลยทางร้านจะมียางให้เลือกนะครับถ้าลูกค้ามาซื้อจะมีทางเรียบแล้วก็ออฟโรดครับ แล้วก็มีระบบไฟ LED ครับมาจากโรงงานเลยครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้เป็นกันดีดนะครับใส่เพิ่มนะครับทางร้านมีติดตั้งและจำหน่ายนะครับ ลูกค้าจะซื้อไปติดตั้งเองก็ได้ครับติดตั้งไม่ยากครับตัวนี้ ระบบโช้คหลังเป็น โช้คลมนะครับ นุ่มครับนุ่มนวล มีไฟท้ายครับแล้วก็ไฟเลี้ยวครับตัวนี้ไฟเลี้ยว แล้วก็ติดตั้งชุดตะกร้านะครับพร้อมขาเพิ่มนะครับคันนี้ ชุดตะกร้าของทางร้านจะอยู่ราคาที่ 1,850 บาทนะครับพร้อมติดตั้งเลยครับ แน่นครับแข็งแรงครับ ก็เปลี่ยนเบาะใหม่ครับตัวนี้เปลี่ยนเบาะใหม่เบาะเดิมก็นั่งดีนะครับกระชับแต่ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแท้ครับ ดีหน่อยครับตัวนี้ นี่ที่จับขวดน้ำครับ อะไหล่ของทางร้านจะมี ไว้คอยบริการให้ลูกค้าหลายอย่างครับเอาไว้ติดตั้ง ขาตั้งแต่งครับ ตัวนี้ของทางร้านเองครับพร้อมแป้นนะครับ ชุดนี้950 บาทครับ จะมีสีให้เลือกมีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีทองแล้วก็สีดำนะครับ รุ่นใหม่ของทางร้านตัวนี้จะมีบอร์ดไฟมาในตัวเลยนะครับ ครับ สามารถ ปรับที่รีโมทได้ครับจะเป็นบอร์ดไฟ มาจากโรงงานเลยครับตัวนี้ นี่ครับผมกด ปึ๊บโอเคผมกดเปิดแล้วครับนี่ ผมเปลี่ยนสีนะครับ ครับ วิ่งครับครับ หลอดไฟตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับเราแถมให้ลูกค้าเลยครับตัวนี้ ตัวนี้จะทำความเร็วอยู่ที่ประมาณ 85 GPS นะครับความเร็วระยะทางต่อการชาร์จถ้าชาร์จครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ ประมาณ 70-80 กิโลนะครับอยู่ขึ้นอยู่ที่น้ำหนักของคนขี่ด้วยนะครับ ครับ ว่าเราใช้อัตราการเร่งเท่าไหนแล้วก็ น้ำหนักของผู้ขี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ตัวผมน้ำหนัก 70 นะครับ วิ่งอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะได้ระยะทางที่ประมาณ 85 กิโลเมตรครับ ถือว่าไกลพอสมควรนะครับตัวนี้ แบตเขาจะเป็น 38 แอมป์ครับตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ